ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แซมเทรดให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว RSI นะครับกับ Sto เริ่มต้นทั้งหมดเลยนะวิธีการติดตั้งก็จะอยู่ในคลิปยาวๆ สามสิบ นาทีนะครับ สามารถไปดูได้เป็นคลิปก่อนหน้าเลย ตอนนี้เรามาเริ่มต้นเทรดกันสั้นๆนะครับ เปิดกราฟใหม่ก่อน โอเค E G U J E U แล้วก็ G U นะครับ วิธีการเทรดก็ง่ายๆนะครับ เมื่อ RSI ขึ้นไปแตะโซนข้างบนหรือที่เรียกว่า overbought นะฮะ แล้ว Sto เนี่ยขึ้นไปแตะข้างบนเหมือนกัน ตรงตรงประมาณนี้ ประมาณไหนดี นี่นี่นี่ประมาณนี้ เห็นนี่ไหมครับ แท่งนี้สีแดง อันนี้มันแตะแล้วเนี่ยมันก็ลงใช่ไหม แต่อันเนี้ยผมต้องรอโอกาสนิดนึง มันจะต้องรอ Sto มันขึ้นไปเหนือเส้นแล้วค่อยตัดนะครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้มันไม่แตะเนี่ย บางทีก็ เทคนิคนี้ต้องรอนิดนึงนะครับ มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แรงซื้อมาเยอะจัง เราก็เข้าแบบเดินเสมอนะครับ เราก็แก้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือรอนะครับ วิธีนี้ก็คือต้องรอแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติมันทะลุอะไรอย่างนี้อยู่ เราต้องแก้ในไม้ต่อไปนะครับ ไปกดไม้ต่อไปนะครับ กด new เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไม้ต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้นี้ก็ยอมไปนะครับ เกือบชนะนะ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร นี่ถือว่าเป็นการแก้ไม้นะครับ เพราะเราแค่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดแท่งแดงตอนไหนเท่านั้นเองนะครับ เราก็มีแต่ต้องรอแล้วก็รอ รอแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติมันยังทะลุอีก ผมก็จะกด ขายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่กรณีต้องทะลุเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ทะลุก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เตรียมตัวกด new แต่นี่ก็ตัดกันหมดแล้วนะครับ ตัดกันหมดแล้วนะ RSI ก็โผล่ ลงล่างแล้วนะครับ อืมขึ้นวิสุดท้ายนี่ เขาขึ้นวิสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องแก้นะครับ สภาพ จี ยู นี่ลากเหรอ เจอแนวต้านแล้วนะฝั่งฝั่งซ้ายมีแนวต้านนะ นี่ตรงนี้นะครับแนวต้านนะครับ แนวต้านทำงานนะครับตรงนี้นะครับแนวต้านเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับแนวต้านอยู่นี่นะครับ ที่เหลือคือจุดเข้าแล้วครับว่าเราจะชนะสักกี่จุด ถ้าผมชนะจุดเดียวก็เท่ากับแก้ไม้ได้แค่ไม้เดียวนะครับแล้วที่เหลือก็แพ้ไป แต่ถ้าเกิดชนะทั้งหมดก็คือชนะทั้งหมดเก้ามาสามไม้นี้ติดกันไปเลยนะครับ ลงไปอีกสิ ลงไปอีกนิดเดียวโอ้โหสุดท้ายกำไรนะครับ อืม ประมาณนี้นะ อันนี้คือวิธีดูแนวต้านในสามสิบวิมันอาจจะไม่ได้แม่นมากแต่ว่า RSI เนี่ยบอกได้ แล้วก็ตัวสโตเนี่ยที่ตัดกันแล้วเนี่ยมันก็บอกได้นะครับ แต่ตอนนี้คือต้องรอนิดนึงอ่ะมันกลัวโดนลากอ่ะ เพราะว่าผมจะให้สัญญาณแท่งนี้นะครับเป็นการกลับตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเขากลับตัวตรงแนวต้านตรงนี้พอดีนะครับผม ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มไหลลงไปแล้วนะ เรามาดูกันว่าแรงซื้อแรงขายจะมากกว่ากันนะครับหน้าที่นี้นะ จะจบแบบไหน โอเค ไปต่อได้ ตอนนี้ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่า RSI เนี่ยมันลงมาข้างล่างแล้วแล้วก็ Sto เนี่ยมันก็เริ่ม ตัดมาแถวนี้แล้วด้วย ถ้ามันยังไม่ได้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปก่อนอีกทีนึงนะครับต้องรอนิดนึง รอจังหวะสวยๆแล้วค่อยกดขายนะฮะ เราต้องรอนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าแรงซื้อมันเยอะอยู่นะ ดูสิมันสู้กันตรงนี้ ผมจึงต้องหาจุดที่มันดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็น อี ยู อี ยู ก็แท่งนี้ลงมาแล้วอันนี้ปล่อยไปก่อน อ่า ยู เจ โอ้โห ยู เจ ขึ้นมาแล้วครับผมกดไม่ได้แล้วนะ RSI ดีดหัวขึ้นมาขนาดนี้ละเขางอมานี่เลย ส่วนตัวนี้ อี จี อี จี เส้นอะไรเนี่ย โอเค อี จี ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ปล่อยผ่านนะครับ เอาละตัวนี้น่าสนใจนะครับ รอมันลงมานิดนึงแล้วค่อยกดนะ นี่ครับ RSI อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Sto ก็อยู่ข้างล่างเรียบร้อยนะครับ ประกอบกับ ซูมออกมาเนี่ยสามสิบวินาทีเราจะเห็นแนวรับแถวนี้นะครับผม มันจะต้องมีประโยชน์สักแนวหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราซูมออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่เห็นแนวซ้ายขวาตรงนี้เลยแล้วหรือว่ามันทะลุไปไกลแล้วฮะ แบบไม่เจอแนวต้าน ไม่เจอแนวรับ ไม่เจอแนวซ้อนนะครับ ก็จงระวังไว้นะครับ เทคนิคนี้อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับ แล้วก็ ถ้าโดนลากแบบนี้นะครับ ก็ ทำใจได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ <laughs> ต้องบวก ก็เตรียมตัวแก้นะครับ โอ้ยลงมายาว นะโอเคแก้หน่อยแล้วกัน โอ้ยแท่งนี้ลงมายาวมากนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะสวนกลับไปเป็น pullback นะครับ เราแค่ต้องรอนะฮะ จังหวะสวยๆเราก็เข้าไปอีกไม้หนึ่ง แต่ถ้าแรงขายมันเข้าอีกเราก็ต้องยอมนะครับ จะรอประมาณห้าวิสี่วิสามวิ โอเค ขอสักแท่งนึงแล้วกัน ผมเชื่อว่ามันต้องมีการ pull back แล้วนะครับ คือไส้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไส้นำร่องได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ถูกก็คือมันจะไหลยาวไปหาแนวรับข้างล่างนะครับ แต่ดูจาก Sto พวกนี้เนี่ยมันก็มีสัญญาณการกลับตัวมาแล้วนะครับผม ที่เหลือก็คือจังหวะที่เรากดนะครับ ว่าจะถูกจังหวะหรือไม่นะครับ ถ้าผิดจังหวะหรือผิดจุดเนี่ย เราก็อาจจะแพ้แบบรัวๆก็มีนะครับ อืม นี่คือวิธีนะครับ ในการกด Sto RSI นะครับผม เราก็ต้องรออย่างเดียว ปิดก่อน อันนี้ก็ต้องรอนะครับ เพราะว่า RSI เนี่ยดีดงอขึ้นแล้ว แต่ Sto ยังอยู่ข้างล่าง เราก็ยังมีจังหวะที่สามารถเข้าได้นะครับ เข้าซื้อได้ แต่ต้องรอนิดนึง เราต้องรอจังหวะสวยๆนะครับ อี ยู เอาละตัวนี้ก็ลงมาแล้ว RSI เนี่ยตัวหลักเลย ถ้าเกิดมันลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ Sto ยังอยู่เนี่ย เราก็ยังมีจังหวะเข้าได้ แต่ต้องดูเวลาด้วยนะครับ เวลามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซูมเข้าซูมออกก็หาแนวรับแนวต้านตรงนี้เล่นๆนะฮะ แนวต้านอยู่ข้างบน แนวรับอยู่ข้างล่างนะครับ จำไว้แค่นี้ ถ้าเกิดมันเจอแนวซ้อนๆตึมๆเยอะๆ ก็ ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังไม่กดนะฮะ เพราะว่า มันเจอแนวต้านจริงนะครับ โอ้โห ไม่น่ากด ไม่ได้กด <laughs> ลงมาแล้ว โอเค ถือว่าผมพลาดนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดเจอ breakout ก็อาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ตรง ตรงตรงคิดย้อนกลับด้วยว่าถ้าเกิด แนวต้านตรงนี้เอาไม่อยู่อ่ะ แล้วเทรนตอนนี้เนี่ยเป็นขาขึ้น เนี่ยเทรนขาขึ้นมันก็ค่อยขยับขยับขยับขึ้นมานะครับซิกแซกขึ้นมานะครับ ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ว่าแนวต้านเอาไม่อยู่แล้วมันก็ขึ้นไปเลยก็มีนะครับ ยู เจ นะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ โอ้โห ไม่ได้กด ไม่เป็นไร อันนี้ก็ ผมกลัวว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านแล้วเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับ เพราะว่านี่ต้านเก่าเป็นรับใหม่ได้ แล้วถ้าเกิดมันต้านอยู่แถวๆเนี้ย แท่งต่อไปมีโอกาสพุ่งเลยนะ เนี่ยแถวเนี้ยเป็นแนวต้านได้ แนวต้านตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เส้นแถวนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย RSI มันก็พยายามดิ่งลงนะครับผม สมมติแรงขายยังเข้าอยู่ แต่ตรงนี้มีแรงซื้อแน่ๆ เพราะว่าแนวต้านมันอยู่แถวๆนี้แหละ ต้องรอมันร่วงลงมาเนี่ย แนวต้านอยู่นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี แต่มันย่อยๆหมดเลย นี่เห็นไหมขึ้นมาละ แนวต้านตีกลับ แนวต้านมาละ นี่เห็นไหม ตีเส้นดีกว่า เดี๋ยวมันงงกัน มันประมาณไหน นี่แนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านจุดนี้หนึ่งจุด ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ผมตีที่ body body ตรงนี้นะครับ body แนวต้านขึ้นมาปุ๊บมันลงมาปั๊บ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บลงมาปั๊บ แล้วก็ตรงไส้นะครับ มันดูความสัมพันธ์นะฮะ นี่เห็นไหมมาแตะตรงไส้แล้วมันก็ขึ้นไปนะครับ แนวต้านเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือกราฟนิสัยของกราฟอย่างเดียวนะครับ ว่าจะเอายังไง อย่างนี้ก็คือแนวต้านมัน เอาไม่อยู่ มันเอาได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็กราฟก็ร่วงลงมาต่อเลยทันทีนะครับผม เราก็จะไม่ยุ่งกับมันเท่าไหร่ ปล่อย วันนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆให้ฟังนะฮะ อืม แล้วเทรดแทบไม่ได้เทรดเลย วิเคราะห์อย่างเดียว เน้นวิเคราะห์ อ่า นี่ไงครับ เห็นนี่ไหม ตรงนี้แนวต้านนะครับ เราก็ขึ้นไปแล้ว เนี่ยมันลงมาปิดแถวๆเนี้ย เนี่ยแนวต้านเนี่ยเห็นไหม ต้าน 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 ต้านสองครั้งเอง ไอ้หนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะครับ แล้วแท่งเนี้ยมันก็ลงมาทดสอบแนวต้านนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวรับ แล้วมันก็ขึ้นไป ซึ่งพอกราฟเนี่ยขึ้นไปแบบนี้เนี่ย ไอ้พวก RSI หรือ Sto ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ สำหรับผมเนี่ยคือเชื่อถือได้ยาก เพราะมัน break out ไปนะ แนวที่เชื่อถือได้มันต้องเป็นแนวที่แบบอยู่ในซ้อนๆกันอย่างเงี้ย ผมว่า RSI มันช่วยได้เยอะนะครับ RSI กับ Sto นะครับผม มันช่วยได้เยอะ เอาเป็นว่าวันนี้คลิปนี้ผมจะมีสาระเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องแซมเทรดให้ดูครับ ขอบคุณครับ